สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมทุ่งปอเทืองอันกว้างใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งใกล้ๆเนาะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็โอกาสดีนะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ พาเพื่อนๆมาชมด้านหลังของผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทุ่งปอเทืองนะครับ ที่สวยงามนะครับของหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรับชมนะครับ แล้วก็พาเดินชมนะครับ ทุ่งปอเทืองนะครับ แปลงนี้นะครับเพื่อนๆ จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปตามไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ ไปกันเลย นี่ก็เป็นอีกทุ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ แปลงใหญ่นะครับ สวยมากครับเพื่อนๆ สดชื่นนะครับ อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ เย็นๆนะครับ อากาศดีๆนะครับ เพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเดินชมนะครับ ทุ่งปอเทืองนะครับ แปลงนี้นะครับ ที่สวยงามนะครับของหมู่บ้านนะครับเพื่อนๆ ขอแนะนำเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็คือทุ่งปอเทืองเนี่ย จุดประสงค์ของทุ่งปอเทืองที่เราปลูกนะครับ หรือเราหว่านนะครับ ในพื้นที่หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ หรือจะเป็นเก็บเกี่ยวพืชผลอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆ ทุ่งปอเทืองน่ะที่เพิ่นเอามาหว่านนะครับ หรือว่าที่เกษตรกรเอามาหว่านนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับการปรับปรุงดินนะครับ ทุ่งปอเทืองนั้นในขณะเป็นดอกนะครับ ที่เจริญเติบโตเป็นดอกนะครับ ถ้าเฮาไถนะครับ ไถกลบนะครับ ขณะเป็นดอกนะครับ ก็จะได้สารอาหารนะครับ เข้าไปปรับปรุงดินนะครับ มีสารอาหารมากมายนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ หลายคักครับเพื่อนๆ เยอะมากๆครับเพื่อนๆ แปลงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงอยู่หัวสะพานหมู่บ้านนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แปลงนี้ก็ตั้งอยู่บ้านหัวสะพานนาโพนะครับเพื่อนๆ แปลงนี้ก็ หว่านนะครับ ได้งามไม่ดีนะครับได้สวยงามนะครับเพื่อน พอปรับปรุงดินด้วยปอเทืองแล้วนะครับ ดินก็จะมีความร่วนซุยนะครับ แล้วก็มี ธาตุอาหารในดินเยอะนะครับ ทุกปีนะครับ ข้าวแปลงนี้ก็จะงามเป็นพิเศษนะครับสำหรับ ผมก็เคยนำเสนอไปนะครับสำหรับข้าวแปลงนี้นะครับ เพิ่นก็งามนะครับ รู้สาเหตุแล้วนะครับ เป็นหยังข้าวเพิ่นคืองามนะครับ ก็คือทุ่งปอเทืองนะครับ ก็ช่วยปรับปรุงดินนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ข้าวแปลงนี้ถึงงามนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งแปลงที่2นะครับ ถัดไปนะครับ อยู่ ถัดไปกันนะครับ เสริมเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ก็คือแปลงนี้นะครับ ก็ อยู่ริมห้วยนะครับ ริมห้องเหมียงนะครับ ประจำหมู่บ้านนะครับ ห้องเหมียงนะครับห้องเหมียงนะครับ นี่เลยครับ แนวห้องเหมียงนะครับ เพื่อนๆเลี้ยวไปก็จะเจอ ทุ่งปอเทืองนะครับ เดี๋ยว เด็กๆหยุดก่อนนะครับวันนี้ก็มาพร้อมเด็กๆนะครับเอาน้องพาวกับน้องปันปันทักทายเพื่อนๆหน่อย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ ลูกสาวและก็หลานสาวนะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวเข้าไปชมแปลงที่2กันเลยครับ ว่าจะงามทอแปลงนี้บ่ครับ นี่ครับ งามไม่ดีครับ เดี๋ยวไปชมแปลงที่2กันเลย ครับผม ครับ ต่อไปก็เป็นแปลงที่2นะครับ เพื่อนๆก็อันนี้ก็เป็น ห้วยห้องเมียงกันนะครับ เพื่อนๆ เป็นร่องห้องเมียงกันนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างขามไปเบิ้ง แปลงที่2นะครับ ของทุ่งปอเทืองนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เพื่อนๆทุ่งปอเทืองเนี่ยมีประโยชน์นะครับ มากมายนะครับ ในการปรับปรุงดินนะครับ ในการช่วยบำรุง ดินนะครับ ไม่ให้เสื่อมโทรมนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นแปลงที่2ครับ นี่เลยครับ โอ้ งามอยู่ด้วยครับเพื่อนๆงามงามอยู่ครับ งามหลายครับเพื่อนๆนี่เลยครับ เดี๋ยวจะ ย่างเข้าไปให้เพื่อนๆได้เบิ้งนะครับ ว่ามันแปลงที่2เนี่ยมันสูงส่ำใดนะครับเพื่อนๆแล้วก็สวยงามส่ำใดนะครับ ครับเพื่อนๆทุ่งปอเทืองที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่แปลงที่2นะครับ ก็ สูงพอสมควรนะครับเพื่อนๆนี่ สูงนะครับ ระดับท่วมหัวกันเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ นะครับ เดี๋ยวจะนำดอกนะครับ ไปให้เพื่อนๆได้เบิ้งใกล้ๆนะครับ ดอกเขานี่ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะขอเด็ดดอกไปให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ นี่เลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆย่างเลาะเบิ่งไกลๆนะครับ จะได้เห็น ว่าดอกปอเทือง ลักษณะดอกเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆไปชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆชม ลักษณะดอกปอเทืองใกล้ๆนะครับ นี่นะครับมาเบิ่งใกล้ๆกันเลยนะครับ ดอกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกปอเทืองนะครับกำลัง ออกดอกนะครับมานะครับงาม ดีๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับสารอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ คุณประโยชน์มากมายนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ก็ช่วยในการปรับปรุงดินนะครับ แล้ว เขาก็จะงามครับป้านี่ปลูกเขานะครับเพื่อน ถ้ามาเบิ่งลักษณะที่เพิ่นว่านนะครับ ว่านใส่ดินนะครับ ต้นปอเทืองก็เกิด ได้เองตามธรรมชาตินะครับ โดยที่ว่านนะครับว่านเอาแล้วครับไถว่าน เอาง่ายๆนี่แหละครับเพื่อนๆว่านได้ เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ย่างไปเบิ่ง อันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆเนาะมองมุมใหม่นะครับ ก็นำเสนอนะครับ ความสวยงามของปอเทือง และก็ประโยชน์ของปอเทืองไปด้วยนะครับเพื่อนๆมุมมองหนึ่งก็คือมุมมองของความสวยงามนะครับเพื่อนๆ ปลูกอยู่ไสคนก็ไปขอ ลงไปถ่ายรูปหรือว่าไปย่นโฉมความงามนะครับ ดอกสีเหลืองสะพรั่งนะครับ ของทุ่งปอเทืองนะครับ แล้วประโยชน์ต่อมานะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณสมบัติของปอเทืองก็คือ ช่วยปรับปรุงดินนั่นเองนะครับเพื่อนๆปรับปรุงดินนะครับ ให้ดินนะครับ มีคุณภาพที่ดีนะครับ ตัวนี้เป็นฝักนะครับ ฝักปอเทืองนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ในลักษณะเป็นฝักนะครับ ถ้าทิ้งไว้นะครับ ให้เขาเป็นฝักนะครับ เพื่อน เขาก็จะมีการเก็บเกี่ยวนะครับ เหมือนกับลักษณะเหมือนเก็บเกี่ยวถั่วทั่วไปนะครับ เพื่อนำเมล็ดไปขายได้นะครับเพื่อนๆหรือว่านำเมล็ดเก็บไว้นะครับ คัดเมล็ดนะครับ เพื่อหว่านในปีต่อไปได้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือเมล็ดข้างในมันนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเมล็ดอ่อนเนาะ ว่าท่านได้ฮอดฤดูกาลที่เป็นเมล็ดแก่นะครับ แต่ว่า ลักษณะเมล็ดเนี่ยครับ เป็นกระเป๋อดีๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นกระเป๋อนะครับ อันนี้เมล็ดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นดอกนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นดอกที่บานแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นดอกตูมนะครับนี่ครับ ดอกตูม ดอกที่ยังไม่บานนะครับ นี่เลยครับ รวมอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ สวยงามมิลีครับเพื่อนๆนี่ครับเทืองนะครับ ในทุ่งปอเทืองอยู่ใส่นอได้ยินแต่เสียงนะครับเพื่อน ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้พาชมนะครับ ทุ่งปอเทืองนะครับ แล้วก็ชมความสวยความงามรวมถึงเห็นถึงผลประโยชน์ของทุ่งปอเทืองนะครับ ต้นปอเทืองที่ปลูกไว้หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับเพื่อนๆวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เพื่อนๆสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมและเด็กๆก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอา หนึ่ง สอง สาม